ໂອ້ ທຳມະຊາດງາມຫຼາຍເນາະ ມີໝອກ ເມກຫຼາຍຮະ
ໂອ້ ງາມຫຼາຍ
ເນາະ ຖຽງນາແຄມນ້ຳ ເຈົ້າກຳລັງສະໜາເລີຍເນາະ.
ອໍ ຢາກໄດ້ມຸມນີ້ເວີຍ.
ວ່າທຳມະຊາດເຂດນີ້ງາມເລີຍ ຊູມທຸກຄົນໄດ້ເห็ນເນາະ. ພຸ້ນ ນ້ຳຕົກງາມຫຼາຍ ນີ້ຄືລະຫວ່າງທາງທີ່ວ່າງົດງາມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນອີກການເດີນທາງໜຶ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນມີພາບປະທັບໃຈ ແລ້ວກະເປັນທາງກຳໄລຊີວິດນຳທຸກຄົນເນາະ ໄດ້ເຫັນພາບງາມໆ ນ້ຳຕົກຕາດ. ເຮົາຈະບໍ່ສາມາດລົງໄປໄດ້ ມັນຢູ່ສູງສົມຄວນ ຜາສູງ. ໂອ້ ບັນຍາກາດງາມຫຼາຍ ນີ້ ສາຍນ້ຳ ໄປແລ້ວນີ້ເນາະ ງາມເນາະ. ພູເຂົາ ອ້ອມໂດຍພູເຂົານີ້ ສູງລົງໄປຫັ້ນ ກໍງາມດີຢູ່ເນາະ ລະຫວ່າງການເດີນທາງ. ບັນຍາກາດລົງແຂກລົງນາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຜູ້ຍິງກໍດຳໄປ ຜູ້ຊາຍກໍຫາບກ້ານີ້.
น้อยสักคนก็จะก็ห้ามกันวันนั้นเอาเนาะ ห้ามกันเอาแบบว่าแฮเนี่ย สบายดีนะทุกคนเนาะต่อจาก EP ที่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ อยู่ทางบ้านนาคารก็จะกำลังลงนาเนี่ยเนาะ หลังจากพักผ่อนก็จะกำลังมาลงนาต่อ เริ่มลงนากันแล้ว เชื่อที่แต่มันจักสั้นนิดนึงเนาะเอาไกลนะ
กระตุกเนาะ
บ่มือเฮาบ่นั้น เราต้องตั้งกล้องดีๆกันมือสั้น
โอ้ซูมได้ไกลดีขนาดเนาะ
เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งไกลๆ นี่ซ้ำนี้พี่ละ ไปเด็กอีกนะ นี่ เบิ่งไม่กิ่ง
โอ้ เป็นสั้นเนาะ
ขึ้นกับเฮาตั้ง ไม่ถ่ายเอาคนก็จะ ถ่ายไปเท่านี้กัน โอ้ลายตา นี่ก็เขาเจ้าก็ปานคันนาเนาะทุกคนเนาะปานคันนา ว่าเก็บรักษาน้ำโฆษณา นะ เป็นรอบทุกคนเบิ่ง นี่ก็ จำนวนนึงก็จะลงนาแล้ว แจ้งนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ค่อนข้างเป็นกระบวนการ โอ้จำนวนโลกกาอยู่พุ่นนะ เฮ็ดกาบกนี่เนาะ
นิดนึง
เฮ็ดกาบกทุกคน
กันหน้าอื่นเลย
อันนี้ก็ได้บรรยากาศหนึงเนาะนะมื้อนี้ มื้อกองคำ ทุกคนเคี้ยว ดำนาให้มันแล้ว มื้อนี้ก็จะได้พักผ่อนแล้ว โอ้ได้ใจออกนำนี้นะ หญ้าหลาย เสียตัวเดียวเขาทำซูมมอละมือสั่น โอ้